ก็ช่วยแจ้งผลการรับฟัง นะครับ สบายๆนะครับ นะ วันนี้วันสบายๆถามปัญหาอะไรได้เลยสบายๆนะครับ ชัยวุฒิให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้บอกว่าบิ๊กป้อมไม่วางมือทางการเมืองจะวางทำไมเขารอเป็นนายกอยู่ นะครับรอเป็นนายกอยู่ นะครับถามไม่ทำไมไม่เป็นทันทีอ่ะมันจะเป็นได้ไงกระแสมันแรงก็จะทำเป็นขั้นเป็นตอนไป โหวตเศรษฐาหรืออุ๊งอิ๊งไปก่อน นะครับหลังจากปล่อยพรุ่งนี้เป็นนายกหรืออะไรสักพักนึงเดี๋ยวก็ยุ่งแล้วนะครับ นะสุดท้ายก็นายกกับลุงป้อม นะเขาวางแผนกันเป็นขั้นเป็นตอนอะไรอยู่ดีๆจะลุงป้อมมาเป็นเลยไม่ได้หรอก ถามว่าลุงป้อมยังมีโอกาสเป็นนายกไหม มีครับโอกาสสูงเลย นะมีทั้งเงินมีทั้งคนมีทั้งอำนาจมีสวมีอะไรต่างๆพร้อมหมดลุงป้อมเนี่ยถือว่าทรงอิทธิพลที่สุด นะครับตอนนี้ในประเทศเรานะฮะ นะครับอันนี้เราพูดกันเรื่องจริงเลยนะครับอ่าเรื่องจริงเลยนะฮะ นะครับตามนี้เลย ประธานวุฒิสภาให้สัมภาษณ์เมื่อกี้นี่เองครับ จะมีการโหวตนายกประมาณวันที่ยี่สิบสองสิงหา นะครับรอวันนอบินกลับ ประเทศไทย ก็ประมาณยี่สิบสองนะครับ นะวันยี่สิบสองก็อีกสิบวันจะมีการเลือกนายก สิบวันที่เหลืออยู่เนี่ยจะมีคนประเภทแฉเพื่อชาติ รับจ้างแฉแฉเองตบทรัพย์ จะมีคนสามประเภทนี้ออกมาแฉ นายเศรษฐาเพิ่มเติมเคยดูนะฮะ เคยดูฮะมีสามอย่าง นะบางคนแฉเพื่อชาติทำเพื่อประเทศชาติจริงๆอีกคนหนึ่งรับจ้างมาแฉรับเงินมาอีกอีกคนหนึ่งก็เพศ แฉและตบทรัพย์เองนะครับก็จะแฉนายเศรษฐาเนี่ยได้ข่าวมานะจริงเท็จยังไงไม่ยืนยัน เพราะฉะนั้น ระยะเวลาสิบวันเนี่ยนายเศรษฐาอาจจะตกม้าตายหรือเปล่าก็เป็นไปได้อันนี้แหล่งข่าวนะ นะก็เตรียมแล้ว การแฉเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะถ้าแฉเพื่อชาติดีแต่ถ้ารับจ้างแฉไม่ค่อยดี มีหลักฐานแฉและตบทรัพย์อันนี้ก็ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นการแฉมีสามอย่างเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนจับตาดีๆนะ ถ้าเป็นการแฉเพื่อชาติ นะครับมีนักข่าวโทรมาอีกช่องแล้วนะครับก็ ยังไม่คุยแล้วครับผมจะคุยกับพี่น้องประชาชน เอฟ ซี ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นการแฉเพื่อชาติเป็นเรื่องที่ดีคือทำเพื่อประเทศชาติ อันนี้เป็นเรื่องดีอันที่สองรับจ้างมาแฉ อันนี้ไม่ดี รับจ้างร้องเรียนรับจ้างไปยื่นที่นั่นที่นี่รับจ้างกลั่นแกล้งเขาอันนี้ไม่ดีอันที่สามมีหลักฐานเอามาแฉแต่ตบทรัพย์ พอตบทรัพย์ได้เงินได้ทองตกลงได้แล้วก็จะเงียบไป เงียบไปคือเอาไม่ถึงที่สุดหรือว่างั้นนะ นะ นะจะดูว่าคนไหนแฉเพื่อชาติหรือแฉตบทรัพย์หรือแฉรับจ้างดูจากพฤติการสักพักมันจะเริ่มเงียบไป มันจะเริ่มเงียบไปครับ และจะไปหาเรื่องอื่นต่อ นะเออนะ คือแรกๆเนี่ยก็จะแฉเลยแหละแต่พอสักพักมันเข้าตังมาจ่ายแล้วก็จะเงียบไป จะไม่วิพากษ์วิจารณ์ นะครับ แรกๆก็แฉเพื่อชาติตอนนี้ก็ พอได้เงินก็หยุดครับไม่แฉแล้วครับพอแล้ว นะเงียบไปครับไม่วิจารณ์ไปหาคนอื่นต่อ นะแฉเพื่อชาติก็ขอให้มันแฉจริงๆนะครับรอดูอยู่นะแฉรับจ้างกับรายวันเลยยื่นที่นั่นยื่นที่นี่ ประเภทสุดท้ายนี่มาแรงครับมีหลักฐานมามาแฉแต่เรียกตังค์ เพราะนั้นใครจะเป็นนายกนี่ก็ต้องระวังหน่อย เพราะตอนนี้การแฉมันมีอยู่สามแบบอย่างที่ผมเรียนพี่น้องประชาชนเพื่อทราบ นะ นะก็ดูเอาแล้วกันนะ ผมคงไม่ต้องบอกนะครับว่าใครแฉเพื่อชาติ รับจ้างแฉหรือแฉตบทรัพย์มันพี่น้องประชาชนก็ดูเอง ดูจากพฤติกรรมแฉแฉแล้วก็จะเงียบไป เดี๋ยวนี้เยอะครับ อาชีพแฉอาชีพร้องเรียนนี่เป็นอาชีพที่มีรายได้ดี นะต้องใจถึงหน่อยพร้อมถูกดำเนินคดี นะพร้อมถูกดำเนินคดี ไม่กลัวคดีหมิ่นประมาทนะอืม นะครับรายได้ดีอืม นะครับ เอ่อนะฮะอันนี้ก็เรียนเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าพวกกระบวนการแฉมันเยอะเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับ นะใครถามอะไรมาเราก็จะนั่น เอ่อค่อยๆว่ากันไปนะครับค่อยๆดูนะนี่ผมก็ นะมีอะไรบ้างครับน่าสงสารประชาชนไทยนะครับเมื่อไหร่นักการเมืองอัปรีจันไรจะไปสักที นะครับอันนี้เป็นการแสดงความคิดเห็นของประชาชนนะ อัปรีไปจันไรมา การเลือกตั้งก็คิดว่าอัปรีจะไปและจันไรนะคิดว่าอัปรีไป นะแล้วคนดีจะมากลายว่าอัปรีไปจันไรมานี่ประชาชนก็แสดงความคิดเห็นนะเป็นเชิงเปรียบเทียบไม่ได้หมายถึงใคร อัปรีไปจันไรมานะนะครับพี่น้องว่าคำนี้ดีไหม นะครับสบายๆเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ นะครับสบายครับจุกรูครับจุกรูจุกรูก็เข้ามาก็กดไลค์อ่า นะครับ สลายขั้วเพื่อนาย สลายขั้วเพื่อนายจบแล้วครับนายนะ นะการสลายขั้วการเมืองก็คือการ ตกลงผลประโยชน์ทางการเมืองตก เสร็จสิ้นอุดมการณ์ไม่ต้องพูดถึง เก้าสิบเก้าศพไม่ต้องพูดถึงที่เคยหาเสียงไว้ก็ไม่ต้องพูดถึง เพราะสลายขั้ว นะครับ นะเอาทุกขั้วมามาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล จบแล้วครับนายก็คือผลประโยชน์ของเจ้าของพรรคแต่ละพรรคจบเรียบร้อยตกลงเก้าอี้กัน ตกลงว่าใครมีคดีความถูกร้องเรียนอยู่ที่ปปชนะ นะคดีบุกรุกคดีถือหุ้น เอ่อคดีอะไรต่างๆอยู่ที่ปปชหรืออะไรต่างๆตกลงกันหมดเรียบร้อย นะครับผมไม่ได้บอกว่าเป็นใครพรรคไหนหรือใครนะ อ่าคุณมีคดีใช่ไหมอยู่ปปชหรือเปล่าตกลงกับผมนะ นะเดี๋ยวผมจะแบบนั้นแบบนี้อะไรก็ว่าไปก็จบอันนี้คือพรรคการเมืองกลุ่มแรกมีคดีอยู่ที่ปปชเยอะ ทั้งทุจริตทั้งอะไรต่างๆก็ไปตกลงกับคนบางคน ว่าสามารถทำให้คุณคดงคดีคุณเป็นแบบนั้นแบบนี้ก็ผมไม่ได้บอกว่าเป็นใครอันนี้คือกลุ่มแรกเพราะฉะนั้นตกลงกันได้คุณก็ คดีคุณก็อาจจะหลุดจะรอดอะไรต่างอ้างว่าทำแบบนั้นแบบนี้ได้อันนี้คือพรรคการเมืองพรรคแรกส่วนพรรคการเมืองอีกพรรคหนึ่งก็ มีอิทธิพลต่อสวสามารถสั่งได้ ซ้ายหันขวาหันสวส่วนใหญ่เป็นของเขานะก็สั่งซ้ายหัน ขวา หันนะอันนี้ก็เป็น กลุ่มพรรคการเมืองประเภทมีอิทธิพลต่อองค์กรอิสระ อีกองค์กรอิสระสาสามารถสั่งซ้ายหันขวาหันได้ นะถ้าคุณอยากจะได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียง คุณต้องคุยกับผมเพราะว่าผมมีสวในสังกัด ผมเป็นเจ้าของคอกสวผมมีอยู่สองร้อยคนอะไรก็ว่าไป อันนี้กลุ่มอันนี้อำนาจต่อรองสูงเพราะอะไรเงินก็มีสวก็มี connection มีหมดนะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มอีกกลุ่มนึงซึ่งมีอำนาจต่อรองมากที่สุดเป็นใครไม่รู้นะครับอย่าไปเดาเดี๋ยวถูก นะครับนะ อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มที่ การจัดตั้งรัฐบาลจะขาดไม่ได้เพราะนะกลุ่มนี้ก็มีเสียงเยอะอยู่ตอนแรกๆก็จับมือกับแปดพรรค นะแต่จับไปจับมาก็ปรากฏว่าพรรคที่แพ้เลือกตั้งแล้วก็สวเขารวมหัวกันไม่เอาพรรคก้าวไกลก็ ทุกพรรคไม่เอาก้าวไกลก็ก้าวไกลก็เป็นฝ่ายค้านเพราะฉะนั้นก็มีพรรคการเมืองที่มีเสียงเยอะ สามารถที่จะร่วมได้ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลพรรคนี้ก็มีอำนาจต่อรอง พรรคนี้ไม่ต้องการอะไรเยอะครับ นะขอให้เจ้าของพรรค ที่มีคดีทุจริตคอร์รัปชันอยู่สามคดีจำคุกสิบปีกลับประเทศไทยแบบเท่ๆ พอกลับมาถึงปุ๊บก็ไม่ต้องติดคุกอ่านะ ส่วนข้อเสนออื่นไม่ต้องไม่ต้องสนใจครับเพราะว่าเจ้าของพรรคไม่อยากติดคุกพูดง่าย มีคดีทุจริตคอร์รัปชันแต่ไม่อยากติดคุกก็อยากจะกลับมาเมืองไทย แบบไม่ต้องติดคุกแบบเท่ๆเงื่อนไขมีไม่เยอะ ทำไงก็ได้ให้เจ้าของพรรคกลับมาประเทศไทยลงสนามบินมีคนมาต้อนรับ นะเป็นนักโทษ นะแต่มีคนมาต้อนรับแล้วไปถึงไปศาลฎีกาไปเรือนจำเสร็จแล้วก็ออกจากคุกได้เลยอันนี้ไม่ไม่ไม่ขอเยอะขอนิดเดียวครับ นะเออนะเจรจาไม่ยาก เงื่อนไขไม่เยอะก็ไม่ต้องติดคุกอ่ะเอาอย่างนี้การทำผิดแล้วไม่ต้องติดคุก นะครับ อืมนะครับนี่คือการเจรจาร่วมรัฐบาลก็เป็นนะส่วน พรรคที่มีสวก็อยากได้เป็นนายกแต่ตอนนี้กระแสแรงก็เอาพรรค เอาพรรคอื่นเป็นนายกไปก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะมีปัญหาตามมาสักพักก็ พรรคที่เป็นเจ้าของอ่าสว ซึ่งสั่งได้นี่ก็ จะมาเป็นนายกอีกทีนะครับนะครับนี่ก็คือการรวมตัวกันของ บางคนก็เรียก อัปรีบ้างจันไรบ้างไปเปรียบเทียบนะบางคนก็เรียกว่าเสือสิงกระทิงแรด เออนะเขาเปรียบเทียบกันนะเออเขาไม่ได้ยืนยันนะเปรียบเทียบเปรียบเทียบไม่ผิดนะเป็นการเปรียบเทียบเอาเสือเอาสิงเอากระทิงแรดมารวมกัน นะอ่าในบางคนนะบางคนก็ไปเปรียบเทียบเป็นอัปรีจันไรแล้วแต่ แล้วแต่ นะครับ